ยินดีต้อนรับสู่ LunaPlusThai ดินแดนแห่งการผจญภัยที่ไม่มีวันสิ้นสุด มาดูกันว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้คุณจะได้พบกับอะไรบ้าง Party War รวมพลังเพื่อนร่วมปาร์ตี้ของคุณ เข้าสู่ศึก P V P อันดุเดือดปะทะกับคู่แข่งในสมรภูมิสุดมัน Inventory Sorting จัดระเบียบคลังไอเทม ง่ายแค่คลิกเดียว เลือกจัดตามประเภท หรือความหายาก ทุกอย่างอยู่ในมือคุณ Item Mall สะดวกกว่าที่เคยช็อปไอเทมที่คุณต้องการ ได้ทุกเวลา จากในเกม โดยตรง W A S D Mode ท่องโลก Luna Classic ด้วยการควบคุมแบบ W A S D ลื่นไหล เป็นธรรมชาติ Monster Details คลิกเดียว รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Monster Level สถานะ และไอเทม Drop Character Information Detail ข้อมูลตัวละคร ครบถ้วนที่สุด ค่าสถานะ สกิล และสายอาชีพ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ Box Item Details เปิดกล่องอย่างมั่นใจ รู้ทันทีว่าข้างในมีอะไร ก่อนจะเปิดจริง Vehicles ขี่พาหนะสุดเท่ เดินทางไปทุกที่อย่างรวดเร็ว นี่แหละ LunaPlusThai